สวัสดีครับพบกับผมนะครับหนึ่งซาโปรมิวสิกนครปฐมกันอีกเช่นเคยครับ มีมาหนึ่งตัวครับ เป็นไงครับสภาพแหมสวยไหม ของแท้นี่หาได้ยากมากนะครับ เพราะส่วนมากเนี่ยเจอแต่ของปลอมของก๊อปทั้งนั้น ที ซี Electronic เอ็ม สามร้อยห้าสิบ นะครับ เป็นแบบลูกบิดหมุนนะครับ Dual Effect อิสระ สอง Engine นะครับ หมายความยังหมายความว่ายังไง Dual อิสระ สอง Engine หมายความว่าฝั่งเนี้ยทำเป็น Delay ทำเป็นคอรัสฝั่งนี้ทำเป็น Reverb เครื่องเดียวอ่ะคือมี สอง ตัวผสมกันนะครับ เหมือนเพลงลูกทุ่งอ่ะเราต้องการเหมือน Echo นิดๆนะเราใส่ Reverb ตัวเนี้ยผสมกันได้เลยและเล่นง่ายมากๆ แล้วเป็นของแท้ด้วย ส่วนมากอ่ะเจอของปลอมผมบอกเลย แต่ตัวเนี้ยแท้แท้ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ด้านหลังต่อได้สองแบบนะครับ ต่อได้สองแบบหมายความว่าเราจะต่อแบบเอาออกเข้าสองเส้นออกหนึ่งออกสองหรือเราจะเอาออกเข้าเส้นเดียวก็ได้นะครับ ถ้าเราต่อออกสองเส้นเนี่ยเราจะเล่นได้อิสระเลยระหว่าง reverb กับ delay นะครับ แต่ถ้าเราเล่นออกเดียว เราต้องไปปรับ balance ที่หน้าเครื่องเอาแค่นั้นเองนะครับ รูปแบบเขาก็จะบอกเอาไว้แล้ว ถ้าเราจะต่อแบบไหน อันนี้ต่อแบบเดียว อันนี้ต่อแบบสองเส้นอย่างนี้นะครับ ออกมาสุดยอดครับ แท้แน่นอนนี่การันตีเลยนี่เป็นโลโก้อย่างนี้มาเนี่ยแท้แน่นอนเลย มาจากญี่ปุ่นนะเครื่อง เห็นไหมครับ auto เลยไฟนะครับ ตัวเนี้ยจบ ใครอยากได้มีมาตัวเดียว เล่นง่ายมากๆ เสียงดี เสียงซิบๆเลยกังวานนะครับ ตระกูล ที ซี จะเป็นเอฟเฟกที่หวานแบบซิบๆนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อโทร ศูนย์ แปด สอง สาม สอง เก้า สอง แปด เก้า หนึ่ง นะครับ หนึ่งซาวโปรมิวสิกนครปฐมครับ นี่เลยนี่เลยอ่ะดูกัน ดูกันใกล้ๆ แสงกำลังดีสวยๆนะครับ มาก่อนได้ก่อนนะครับ นี่ไปโอเค เรียบร้อย ขอบคุณครับ ยังไงก็ฝากติดตาม กดแชร์ กดถูกใจด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดของเด็ดๆนะครับ โอเคครับ